ทุกคนค่ะใครกำลังหารถไปเที่ยวช่วงปีใหม่นี้นะคะหญิงแนะนำเป็นคันนี้เลย คันนี้ผ่อนสบายๆ Honda Civic หนึ่งพันแปดร้อย ซี ซี นะคะเออเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล มาในปี สองพันสิบเก้า รถใช้ไปแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ คันนี้เนี่ยใครเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์จะผ่อนแค่โดยประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น กับรถสภาพสวยๆแบบนี้ รถบ้านมือเดียวติดสีเดิมๆมาหมดเลยนะคะ ให้พาชมรอบคันเนาะ มาดูล้ออัลลอยของเราบ้าง ล้ออัลลอยของเราเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ แล้วยางเนี่ยได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วใช้อีก สองถึงสาม ปีสบายเลย คันนี้กุญแจอยู่ในระยะสามารถเปิดประตูรถได้เลยเนาะ มาพร้อมด้วย Engine Start มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ พวงมาลัยก็เป็น Multi Function ให้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันเนาะ รถใช้น้อยมากๆ ไมล์แท้เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี้ทางร้านแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ Honda ให้แล้วด้วยอีก หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ใครซื้อไปก็ใช้ต่อได้สบายๆเลย เท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ให้ดูประวัตินิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูบริเวณอื่นกันนี่ เลขไมล์สี่หมื่นโล แต่ว่าเข้ามาทุกระยะเลยนะคะ ชัดเจนมากๆ เออเลขไมล์สี่หมื่นโล แต่ว่าเข้ามาทั้งหมดเนี่ยหกครั้งแล้วนะคะ ชัดเจนมากๆ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะ รถมือเดียวด้วยภายในคือสะอาดมากๆ ไม่มีริ้วรอย เกียร์เป็นอัตโนมัติ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า หน้าจออะไรมาให้ครบแบบนี้เลย แอร์เป็นดิจิตอลนะคะ คู่หน้ามีแอร์แบ็กอะไรให้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกัน อ่า ตอนหลังเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะคะทุกคน เบาะ เบาะใหม่มากๆ แบบเงาวาวมากๆนะคะ หนังอยู่ในสภาพดีแล้วก็มาพร้อมด้วยผ้ายางเข้ารูปให้ครบคันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระตอนหลังกันนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่เอออยากซื้อไปแล้วรู้สึกว่าเผื่อต้องขนของนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ จริงๆตอนหลังเนี่ย เอาพูดจริงๆเลยหญิงเข้าไปนอนได้นะ พื้นที่แบบกว้างๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยท่านไหนที่มีสัมภาระเยอะนะคะ ซื้อคันนี้ไป ใส่ของได้จุใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน คันนี้มีถาดให้แล้วนะคะ มีถาด ของวางของให้แล้ว แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ข้างล่างตรงนี้ครบคันหมดเนาะ มาพร้อมด้วยเครื่องมือแม่แรงครบหมด ด้านท้ายรอยน้ำยาอะไรก็คืออยู่ครบหมดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้รถติดสีเดิมจากโรงงานเลย ไฟท้ายสวยๆแบบนี้ ย้ำรุ่นให้อีกทีหนึ่งนะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล มาในปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ สี่หมื่น โล รถบ้านมือเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สีเดิมทุกชิ้นสภาพสวยๆแบบนี้ ที่สำคัญใครเครดิตดีนะ สามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้จะผ่อนแค่โดยประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจอยากได้รถไปเที่ยวใช้งานรถสภาพดีๆแบบนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ อยู่จังหวัดไหนก็จับจองเป็นเจ้าของได้ เรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่าน มีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นกันค่ะ ยังไงวันนี้หญิงไปก่อนนะ ใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย